ฮือฮา พี่น้องฝาแฝดทีมชาติไทย ขอพรหลวงพ่อรวย วันเดียวสมใจ ลงแข่งยิวยิตสูชนะ คว้าเหรียญทอง เหรียญเงิน กลับบ้าน ลุ้นเลขเด็ดแบงค์ขวัญถุง เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศภายในวัดสว่างอารมณ์ ยังมีผู้คนเดินทางมาทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันหยุดหลายจุด ที่มีการทำบุญหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทาน กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจุดต่างๆ การทำบุญบริจาคโลงศพ หรือบนศาลาการประเรียน สถานที่ประดิษฐานพระเงินพระทอง หรือหลวงพ่อรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์ ที่ประชาชนต่างให้ความศรัทธา ขณะเดียวกันที่บริเวณลานกว้าง พระครูยติธรรมานุยุต หรือหลวงพ่อแป๊ะ เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ เกจิดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี ได้ลงรับสังฆทานด้วยตนเอง มีสาธุชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมทำบุญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันนี้นางสาวปิ่นมุกแกหลง อายุ สิบเจ็ด ปี และนางสาวปิ่นแก้วแกหลง อายุ สิบเจ็ด ปี สองพี่น้องฝาแฝดตัวแทนทีมชาติไทย นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ชาวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เป็นนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทย ลงแข่งในรายการ ยิวยิตสูเวิลด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ประเทศกรีซ ชิงแชมป์โลก ประเภท ดูโอ วูแมน ยู สิบแปด หนึ่งเหรียญทอง และประเภท ดูโอโช วูแมน ยู สิบแปด หนึ่งเหรียญเงิน เดินทางมาร่วมทำบุญถวายสังฆทานกับหลวงพ่อแป๊ะ พร้อมครอบครัว โดยแต่งชุดนักกีฬาและสวมเหรียญทอง หนึ่งเหรียญและเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญมาด้วย หลังเสร็จสิ้นขึ้นกราบไหว้พระเงินพระทอง หรือหลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์ นางสาวปิ่นมุกและนางสาวปิ่นแก้วเปิดเผยว่าตัวเองเป็นนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยของจังหวัดนครปฐม เดินทางไปแข่งขันกีฬาตัวแทนทีมชาติไทย ซึ่งกีฬายิวยิตสูเป็นศิลปะป้องกันตัวแบบต่อสู้ ด้วยมือเปล่า มีต้นตำรับมาจากประเทศญี่ปุ่น โดยก่อนการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ที่ผ่านมา เดินทางมาขอพรกราบไหว้หลวงพ่อแป๊ะและกราบพระเงินพระทองให้ได้ชัยชนะกลับมา จากนั้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เป็นวันเดินทางและเข้ามาแข่งขันในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม โดยการแข่งขันครั้งนี้ ชิงเหรียญทองกับประเทศเจ้าภาพ คือประเทศกรีซ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามาขอพรก่อนเดินทางเพียงแค่วันเดียว ยังสำเร็จได้ ทั้งนี้เกิดจากความตั้งใจและความพยายามของเราเองด้วย จากนั้นหลวงพ่อแป๊ะลงยันต์หลังมือ เปิดฟ้า เปิดดิน เปิดเมืองบาล พร้อมเจิมหน้าผากและมอบแบงค์ขวัญถุงให้ เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับแบงค์ขวัญถุงของนางสาวปิ่นมุกเป็นหมายเลข ศูนย์ มม้า สี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าสาม ส่วนของนางสาวปิ่นแก้ว เป็นหมายเลข สอง คอควาย ห หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าสองสี่